ชาวมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ร่วมเฉลิมฉลองในวันขึ้นปีใหม่ของจีน หรือวันตรุษจีน เพื่อเสริมสร้างความรักความอบอุ่น และความสามัคคีในองค์กร ศาสตราจารย์ดร.บังอร เบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เป็นประธานงานเฉลิมฉลองวันปีใหม่จีน หรือวันตรุษจีนล่วงหน้า เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ความรักความอบอุ่นของบุคลากร ให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เหมือนกับบ้านหลังที่สองของนักศึกษา และสร้างความรักความกลมเกลียว ระหว่างนักศึกษากับคณาจารย์ เนื่องจากเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน วันที่เริ่มต้นสิ่งดีๆ และเป็นมงคลให้กับชีวิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจึงได้มอบสิ่งดีๆ ให้ความสุขกับนักศึกษาชาวไทยเชื้อสายจีนทุกคน และให้นักศึกษาโชว์ความสามารถของตนเอง ภายในงานมีการแสดงมากกว่า 20 ชุด จากนักศึกษาคณะต่างๆ ทั้งการแสดงดนตรี การร้องเพลงประสานเสียง การเต้น cover dance K-pop จากนักศึกษาชาวจีน
วันนี้เราจัดเทศกาลตรุษจีนล่วงหน้าให้กับนักศึกษา ซึ่งตรุษจีนก็จะเป็นในวันที่ 10 กุมภาพันธ์เพราะตอนนี้เนี่ย ในช่วงนั้นนักศึกษาก็จะต้องกลับไปทำประเพณีต่างๆของประเทศเขา เราจึงจัดตรุษจีนล่วงหน้าให้กับนักศึกษา ซึ่งก็ได้สร้างความสัมพันธ์ให้นักศึกษาเขาเนี่ยมีความรักความผูกพันความกลมเกลียวกัน แล้วก็ได้ให้นักศึกษาเนี่ยได้เกิดความอบอุ่นนะคะว่าเหมือน อยู่ที่ประเทศไทย อยู่ที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรี ก็เหมือนอยู่ที่บ้านของนักศึกษาเขาแล้วก็การจัดงานในวันนี้ก็จึงได้จัดเลี้ยงอาหาร แล้วก็นักศึกษาเขาก็มีการแสดงก็ได้ แสดงความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยของนักศึกษาเขาซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ทั้งนักศึกษาของเราทั้งคณาจารย์แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยก็ได้ เป็นวันที่มีความสุขวันหนึ่งที่ได้เห็นลูกศิษย์ของเราเนี่ยมีความสุขนะคะแล้วก็ เทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็ถือเป็นเทศกาลอันสำคัญของชาวจีน แล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีน ในวันนี้เนี่ยที่เราจัดฉลองวันตรุษจีน ก็ใช้คำว่าจัดฉลองตรุษจีนล่วงหน้าให้กับนักศึกษา